มาแรงมากมากเลยจะออกได้ไหมเนี่ย เยอะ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  ท้ายปัดครับท้ายปัด มันไหลแล้ว อย่าลงคลองนะครับอย่าลงคลองนะครับ ท้ายปัดแล้วครับ ตอนนี้สู้ชีวิตมากเลย ท้ายปีนะครับ ทางในดงอันตรายครับ ใครที่ขับออฟรถเก่งๆนะครับอยากให้มันลองนะครับของผมไม่มีโฟร์วิวครับ แต่ว่าตอนนี้ท้ายปัดจะลงหรือเปล่าล่องมันนะครับล่องมันทั้งล่องซ้ายล่องขวา ลุ้นครับลุ้น ถ้ารถผมติดผมก็จะโทรตามรถไถมาลาก แต่ว่าน่าจะรอดอยู่เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเจิมอยู่นะครับ ถ้าไม่มีน้ำนี่ไปไม่เป็นนะครับ สภาพเหตุการณ์แบบนี้ครับหักซ้ายไปขวานะครับหักขวาไปซ้ายนะครับ ลมแรงครับลมแรง ทางกันเลยครับ ต้องรีบตัดสินใจออกมาเลยครับไม่งั้นไม่น่ารอดครับ น้ำดงกำลังไหลลงหนองตะไก้นะครับ ใครที่ปลูกข้าวโพดวันนี้ก็ขอ แสดงความ แบบเสียใจนิดนึง <laughs> ที่ปลูกไม่เสร็จกันนะครับถ้าปลูกเสร็จก็ไม่มีปัญหานะครับโอเคครับรอดออกมาได้ครับ โหดมากวันนี้ โอ้ ครับสภาพ บอกแล้วนะครับ สวยงามพระราม8เตรียมตัวรับน้ำนะครับหนองตะไก้ตอนนี้น้ำดงกำลังลงไป ตกมาแบบไม่บรรยะบรรยังเลยครับตอนนี้น้ำไหลป่าข้าวโพดแล้วโอ้โห ดูสภาพป่าข้าวโพด เหนือคำบรรยายจริงครับ ข้างหน้ามีการตัดอ้อยแนว ไม่รอดครับวันนี้หลังจากที่รอดมา2 วัน โอ้โหไหลมาเป็นทางนะครับตอนนี้น้ำ รถต้องออกมายืนบนถนนนะครับไม่งั้นมีโอกาสติดอยู่ในป่านะครับ สุดๆครับ บรรยากาศ